สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนที่เขามารับชมช่องบ่าวดาวพันนา
คนขี้ยานแดดพี่น้อง
แดดแห้งพี่น้องเอ้ยบ่ไหวสิมาวันกา สิวันกาพี่น้อง
หวานเป็นอยู่กะนะเคยหวานอยู่
มาว่า ฮะ
เคยหวานอยู่
ก็ว่านแต่ว่าอยู่นะข่อยก็ว่านแต่บ่ได้เบิ่งคลิป
หวานเขาหวานนั้นกาพงนะมันเห็นเม็ดเขา เลยมันหูว่ามันได้ห่างมันได้ทีกะอันนี้มันบ่ได้หูได้หวานเดาไปซื่อๆนี่แต่ปวกหลาย
แน่นั่นบ่พี่น้อง นึกว่าว่านแบบมากเลย
เขาหน้าอันพงจันทร์หวานมันก็เฮ็ดเม็ดเขามันได้ทีมันได้ห่างเออหวานซ้ำได้ อันนี้นะ
อันนี้เฮ็ดอะไรจ๊ะ
เดาเอา <laughs>
แล้วพอมันกำลังหว่านกาพี่น้อง
เดาเอาเดา
ขอบใจพี่น้องเด้อจาก FC ช่องบ่าวดาวที่ กด เข้ามาเบิ่งช่องชาวนำบรรณาจังใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่คอยกดไลค์กดติดตามให้ชาวนำบรรณาจนมาฮอดมื้อนี้ได้ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
จากคนติดตาม
2,000บ่จักแม่นบ่
2,000เท่าใด
ก็บ่จำบ่ได้ประมาณ 2,000 นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ สิฮอด
2,600
3,000 Subscribe แล้วพี่น้องจังใดก็ พี่น้องจาก ช่องบ่าวดาว ถ้าบ่มีช่องบ่าวดาวก็คือสิบ่ผ่านนะคะแม่นเฮ็ดเองกันนะพี่น้องจังเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ
จังไดก็กดไลค์ให้เด้อพี่น้องเข้าไปเบิ่งช่องชาวนำบรรณานี่เด้อพี่น้อง ฝากช่อง <laughs> ในเด้อบ่าวดาวบ่าวดาว
โอ้ไปเบิ่งแล้ว หวานกะพุ่นนะ
กัน
มันได้หวานเนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วทำไมจะหวานจะหวานเป็นบ่
บ่เลวบ่เคยหวานจักเทื่อจะไทยคือราคา ทองเถาอยู่เพิ่นหวานกะ <coughs>
บ่มีกบบ่
ใส่หมวกเอา
เอาหมวกเข้าไปอยู่พุ
เด้หมวกกันนั่นน่ะ
หมวกไปอยู่ไส
ครูไปหวานตาลุ่มพี่มา ไป
ไอ้สิวัดงามบ่
มาเบิ่งพี่น้องคน สิหวานกะ เห็นเม็ดเขาด้วยนะ เบิ่งทรงคืออยู่บ่พี่น้อง <laughs>
หวานได้ดิ
หัวหวานไว้แล้ว หวานถั่วแล้วก็พอแล้ว
ก็ได้บ่อนได้บ่อนงาม บ่อนงามๆ แม่ของข่อยว่า บ่อนได้บ่อนสิได้ บ่อนของข่อยบ่หว่าน
บ่ได้หว่านได้อันนี้ หว่านบ่เป็น เอาไปเรื่อยๆ แนวให้มันทั่ว ได้ไปขอกบ่มีจบเลย
ขอกต้องหว่านขอบนำบ่
หว่านขึ้นจักเทิงคะน้า <laughs> หว่านเข้าขึ้นเทิงคะน้า เบิ่งพี่น้อง ตานี่มันเป็นจั่งใด
มันแดดพี่น้องเอ้ย หมวกเขาอยู่เถียง ผมดีก็คือลงมา
อดเอา ยามดำนาให้จิกว่านี้
เอาแล้วคือบ่เอาเขาอันตัวบ่มาออก
มันปั๊มลมแล้วนะ มันสิเก่งทำได้เด้ ทำไมหว่านตาเทิง ขอกเด้อ อย่าลืมขอกเด้อ
หว่านขึ้นขั้นเนี่ย บ่ได้ลูกขึ้นขั้น
ถ้าเขาพูนอ่องอยู่เขารีบนะ
น่าจะถอยเอา
<laughs> อ้าว ไปอ้อมไปอีก ย่างไปเรื่อยๆ
งามๆ เลยเขาเอ้ย เด้อ กอเฮา กระต่ายเด้อ
โอ้ ตะกร้าส่ำกับบุงกระต่ายก็สิบ่ลกขนาดแล้ว
กอหนึ่งส่ำกระต่ายกับบุงกระต่ายนี่เด้อ ให้มากๆ
<laughs> ใส่วะ ใส่เม็ดข้าว เม็ดข้าวก็คือผู้น้องอยู่เนาะ
หว่านคัน
<laughs> เขา
แต่สิได้กินอยู่บ่พี่น้อง ต้องได้กินไหม ต้องออกงาม สิมาเบิ่งพี่น้อง บ่อนหว่าน
มาลกพร้อม
เพิ่นว่ามีกันเหลือกตาเบิ่งเขาอีกแล้วพี่น้อง เออ เขาสิต่ออะไรอะนะ เออ มาลกซอยอยู่ดอก กินก็ยังมากินนะพี่น้อง ซอยกันแต่ว่า หว่านกล้ามีน้ำเนี่ย เขาบ่ปานใด คันหว่านอยู่หน้าคนนั้น เราจริงจังขนาด นี่มันทีเลยเหรอวะ เฮ็ดอันนี้บ่เป็น
หว่านนั่นกล้าพงมันเห็นเนาะ โอ้ย เขารีบหลายเลยพี่น้อง ผู้น้องไป
บ่อนที่จะกลัวนะ เวลาเขาหว่านเลย เห็นไหมเขาร้อนอยู่
<laughs> สิให้มันแตกเด้อ มันเป็นปุ่มขึ้น โอ้ ลกบ่อนเดียวพอเลยนะ นี่บ่ นี่บ่มี นี่ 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 บ่เห็นฮอยขี้ปวกซ้ำ
<laughs> มีการติกันเกิดขึ้นพี่น้อง
เบิ่งซ่อยกัน บ่แม่นติ
มันเอาไว้ที่ลงบ่าวดาวนี่ เอาไปเก็บให้ข่อยเท่านั้น
ย่าง
เอา มันก็อยากเขียวๆ นี่จักหน่อย
มันทั่วเด้อ นี่บ่นี่
โอ้ย ไปเลี้ยงไฟกัดคอข่อยนี่ เอาออกให้แน่ โอ้ พี่น้อง มาหว่านกล้าเด้อพี่น้อง หว่านกล้าซ่อยบ่าวดาวพุ่น
ครั้งแรกเด้อพี่น้อง ครั้งแรกเด้อพี่น้องเอ้ย
วันเดียว
หยัง
จุ่ม
มันก็สิออกเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
เอาหว่านให้มันแตก
ลกบ่อนเดียวพอแล้วนะ
จ้ะ ไปคุยมดแดงเนาะ
โอ้ย มดแดงไฟหลาย อันนั้นแหละ เบิดแล้ว
หว่านแต่ในฮ่มเด้พี่น้องเอ้ย มันถ้าอยู่บ่อนฮ่มนี่มันสิถี่เป็นถี่เลยอยู่บ่อนฮ่มนะ
เอาลกไปบ่อนเดียวพอ
เอากลางถึงบ้านไปที่แห้งกลางมันน่ะ มันก็เหี่ยเองมันดอก
เอาแล้วมันถี่แล้วแถวนี้ เห็นมันถี่แล้ว
จังขนาดนี้ หว่านแถวน้อย เออ บ่ได้มาหว่านดู เออ นั่นนี่พี่น้องเปลี่ยนการทำหว่านไปคือไง นี่
สาดไปเลย
สาดไปเลยของกลาง
เออ โอ้ย คือพี่น้อง โอ้ เฮ็ดเป็นเลย เออ แล้วเฮ็ดเป็นของเฮาเลยพี่น้อง
ครั้งแรกเด้มาหว่าน
ทุกปีได้บ่เคยหว่านวะ
เดี๋ยวจะขาดไทยให้อีก
เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่อีกได้ เสียงครับ อันนี้ฟองขี้ปวกมันว่ะ
หว่านแถวคันนาเพาะ
บัดที่เพิ่นหว่านได้ อยากปลูกต้นหมากแตงนี่เนาะ แล้วคันนานี่ดาวบ่อยากเป็นตาปลูกว่ะ
คันนาแถวใหม่มันจะงาม
สองไฮ่นั่นเจ้าหว่านถี่อยู่ซะแม่
รอบหนึ่ง
สองไฮ่ต่อสอบ
งามบ่ได้มีหว่าน
เออ หว่านเป็นดีเลยนะ
บ่ได้ออกจากโฮมจักทีได้เดี๋ยวนี้
โอ้ มันสิมวกสิ
นางว่าแต่นั้นมันไปอีกอะไร แล้วมันสิไปกินอีกได้นะ
หว่านกล้าสไตล์ใหม่
จะหว่านสุดแล้วบ่
หว่านแล้ว
น้ำบ่อนขี้ดินน่ะ แถวแคมๆ แถวขอบมันน่ะเด้
หว่านมันน่ะ ปัญญาเฮ็ดเวียกละปล่อยโลด คันว่างัวอยู่ใกล้ๆ ก็ปล่อยมาสอเจ้าของแล้วนะ ฮู้จักความดีขนาด
หว่านล้ำอีกไหม มันคุยบ่แดงไผ่นะพี่น้อง
จะได้จักอันจักคู่
สองคู่นี่ ของเฒ่าพ่ออันคู่หนึ่ง ข้าวปลูกพี่น้อง ข้าวปลูก กระสอบอันนี้เขาเจ้าว่าพอพอเด้
ใช้ได้เท่าเดียว
อันใบละเท่าไหร่ก็
ใบละ1,000 กีบ
ใบละ1,000 กีบ
คือสอบกับก้าวหมูแดงกับใบละ3,000ก็ใส่ได้สามเทื่อ
มันต่างกันบนได้ไหม
ต่างกัน แค่นี้อยากเป็นจุ่มลายเลยพี่น้องเลย
<laughs> ไผหว่าน
จักไฟหวาน เสือเหลืองๆพี่น้องเลย
เฮาเองพี่น้อง เฮาหว่าน มันต้องออกงามเหมือนคือ
ต้องเอาเต็มดอกที่หวานมัน
ฟูเพิ่นเขาว่าเพิ่นนะเฮาว่าวันที่วันนี่เพิ่นยังมาว่าล้ำอยู่ นี่บอกเพิ่น
บ่มันถี่กับมันถี่เป็นบ่อนี่กับผมปานใดเลย
<laughs> อ่ะจะว่าที่วันนี้จะออกจากแดดเอา <laughs> วันนี้ข่อยหว่านเองเอา
เออได้
ป้าบ่ดาวแห้งเลยบ่ดาวหว่านไปฮอดฟู โอ้โห
เหี่ยวย่อยเลย
หลังสู่ฟ้าหน้าสู้ดินเหือเต็มหน้า พี่น้องเอ้ยพี่น้อง ไห้นี่เฮากับบ่ดาวเป็นคนรับผิดชอบสงสัยสิช่องคนได้ลุกอยู่ โอ้ทำแม่เพิ่น บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องบรรยากาศดีดีเฮ็ดโทรศัพท์บ่ดาวตกน้ำเทื่อหนึ่ง หญ้ากำลังเริ่มเคี้ยวง่วงก็เริ่มสิพี่แน่แล้วได้กินหญ้า สิหวนในจักหน่อย ดาวไปบ่ไปลองหาเห็ดดาว
มันบ่มี
อ้ายจักว่ามันออกอยู่บ่จัก
ตัดออกดอก
มีแต่วันบ่มีพี่น้อง
ประมาณอีก2-3มื้อมันจะออก เดี๋ยวมันสิเน่า
อีหยังเน่า
ดิน แต่ปวกสิประซุมกันแล้ว
เออ แต่บอกต้องประชุมกันอีกเลยพี่น้อง
โอ้ย แต่ว่าสิสร้างก็คือมันสร้างบ้านสร้างเรือนนี่แหละ
เออ
ตีกลองประชุมกันจบปี
ตีกลองเนี่ยคือพาห้อง
<laughs> ตีกลองประชุม
ยังเหลืออีก3ตาจังสิพ่อบ่สี่บ่
เสี้ยนเสี้ยนผู้สี่ตา จอกได้ขู่แล้วเอ้ยได้กระทัง
หิวน้ำเลยพี่น้องออกมา ฮึบโอ้โหสุดยอดมา
หวานค่าดูดไป
เห็นดีๆแน่พี่น้องว่าจังหน่อยเอากาออกมาบ่ กระยุ้มกระยิ้มอยู่บอนได้งามบอนได้บ่งามบอนได้ทีบอนได้บ่ทีบาดนี่
บ่มีขยม กัน หวานปานนี้เลย
ตรงกลางมันน่ะมันจักอันจักบอนข่อยว่าน่ะเขาว่านบ่ได้เทิงได้ตรงกลางอ่ะดาว
เท่าไหร่
แถวกลางน่ะ ยันแห้งบ่พอ โอ้ยเทวดาเห็นใจแล้วเริ่มบดเลย
มันบ่มีแต่ที่นี่เด้อพี่ ยังบ่มีเขาก็มีอยู่คะแนน
บอกไปแล้ว บอกไปแล้ว
ยักคู่แน่
สามขู่ สามขู่
ที่เป็นที่นะแม่นี่ ข่อยว่าบอนพุ่นข่อยว่าดาวมันสิบอน
โอ้ยบอกนะปิดเขาเต็มที่ไปเบิ่งขักโลก
เออ เพิ่นฟันธงพี่น้องตกกายามแรงๆพี่น้อง
วันค่าซิ่งเฮิรนวะ
สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
อ๋อ คือยาว่า แล้วก็ผมมั่นใจ ว่า
ทำไมแหงวานพี่วะเฮา
ป้าขนาดคือวืดกูแหละ
รถไถขึ้น
แล้วเลยพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อน แล้วแล้ว
วันแล้วแล้วพี่น้องยังได้กับขอบขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามารับชม วันแล้วแล้วพี่น้อง เหลืออีกจักให้บัดนี้
แล้วอีกสี่ไห่กับสี่เอาน้ำลัง
ฮ้อนเด้ออยากกินน้ำเด้
โอเคพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไปแล้วบ๊ายบาย สำบายดีกินน้ำก่อนพี่น้องเลย